ก็จะสามารถเปลี่ยนจากยูเมลานินเป็นฟีโอเมลานินได้ มา drip ประมาณครั้งที่ ห้า ก็จะได้ความสว่างค่อยๆเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น อันเนี้ยแบบทานทำไม่ได้ แล้วก็คนที่เป็นกระฝ้ากลัวแบบเลเซอร์เราดำก็ทำให้บริเวณที่เป็นกระฝ้าจางลง แล้วก็ฝ้าดูดีขึ้นด้วย อ่าสำหรับคนที่ถามเข้ามานะคะว่าทานวิตามินอยู่แล้วอยาก drip ได้ไหมก็ต้องตอบเลยว่าได้ เพราะว่าเอฟเฟกต์ไม่เหมือนกันอ่ายกตัวอย่างเช่นวิตามินซีการทานเนี่ยมันจะ limit ไปด้วยการย่อยของกระเพาะและลำไส้แล้วก็การดูดซึมของกระเพาะและลำไส้อีกแล้วยังจำกัดไปด้วยโดสของวิตามินตัวมันเองอีกอย่างเช่นวิตามินซีห้ามทานเกินวันละ สองพันเนาะก็ถ้ามากกว่านี้อาจจะมีความเสี่ยงในเรื่องของการที่เป็นนิ่วในไตก็ได้แค่แบบไม่เกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ที่เราได้รับนะคะแต่ถ้าเกิดว่าการ drip เนี่ยเป็นการที่เราเอาวิตามินเนี่ยผ่านเส้นเลือดนะคะแล้วก็เข้าไปสู่เซลล์โดยตรง อันนี้จะได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยแล้วก็สามารถที่จะเพิ่มโดสได้แบบ high dose ซึ่งมันก็ทำได้ได้เอฟเฟกต์ต่างๆ ที่แบบกินทำไม่ได้นะคะ อย่างเช่นอะไรบ้าง antiviral นะคะ คนที่แบบเป็นหวัดอยู่หรือเป็นโควิดหรือเป็นอะไรเงี้ยพอมา drip แล้วแบบหายดีขึ้นเร็วขึ้นเยอะเลย หรือว่า anti ซี เอ หรือว่า anti มะเร็งอันเนี้ยก็สามารถได้เอฟเฟกต์นี้ด้วยนะคะ หรือว่าได้เรื่องผิวเรื่องดีท็อกตับเรื่องแบบเม็ดสีต่างๆนะคะหรือว่ากระตุ้นคอลลาเจน boost ได้แบบเยอะๆ อันเนี้ยเยอะกว่าการทานคอลลาเจนเข้าไปโดยตรงแน่นอนเพราะว่าย่อยไปหมดเหลือนิดเดียว อันเนี้ยก็คือเข้าไปในเส้นเลือดแล้วกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนเองเลย ทีนี้อีกเอฟเฟกต์หนึ่งก็คือความต่อเนื่อง ถ้าหากว่า drip แล้วเนี่ย dose high แล้ว แล้วยังมา drip ต่อเนื่องอีก อันเนี้ยก็จะได้เอฟเฟกต์ในเรื่องของเม็ดสีด้วยนะคะ อย่างเช่น signature ของที่เนี่ยก็จะสามารถเปลี่ยนจากยูเมลานินเป็นฟีโอเมลานินได้ ถ้าเกิดมา drip ต่อเนื่องทุกสัปดาห์เป็นเวลา สามถึงห้า ครั้ง อันเนี้ยก็จะได้ผลประมาณนี้เลย ถ้าเกิดว่าเป็นคนไข้ที่ผิวเข้มหน่อย มา drip ประมาณครั้งที่ ห้า ก็จะได้ความสว่างค่อยๆเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพราะว่า
เม็ดสีค่อยๆเปลี่ยนค่อยๆทำงานแล้วก็มีความต่อเนื่องเข้ามาอันนี้ก็จะได้ประมาณนี้
bright ขึ้นประมาณนี้เลยทั้งหน้าทั้งตัว อันเนี้ยแบบทานทำไม่ได้ แล้วก็คนที่เป็นกระฝ้าไม่ได้เลเซอร์ เพราะว่ากลัวแบบเลเซอร์เราดำก็ทำให้บริเวณที่เป็นกระฝ้าแบบที่เป็นเม็ดสีเยอะๆอันเนี้ยจางลง แล้วก็ฝ้าดูดีขึ้นด้วย เพราะฉะนั้นคนที่ทานอยู่แล้วเนี่ยจริงๆก็จะบอกว่าก็ยังจำเป็นอยู่นะ เพราะว่าการทานเนี่ยวิตามินบางตัวมันไม่มีรูปแบบ form drip เช่นวิตามิน D E K A หรือว่า antioxidant ต่างๆ บางตัวเนี้ยเราก็ต้องอาศัยการทานอยู่ดี เพราะฉะนั้นแนะนำว่าให้ทานควบคู่กับ drip ก็จะได้ผลลัพธ์ที่ออกมาทั้งหมด แล้วก็แบบว่า maintenance ได้ดีที่สุดนะคะ